กล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่นเกมปลูกผักนะครับ นี่ก็เป็นเกมหลายปีแล้วนะครับ เกี่ยวกับการทำฟาร์มนะครับ นี่อะไรกันเนี่ย บอกว่าฉันได้รับฟาร์มเป็นมรดก อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับมรดกการได้ฟาร์มนะครับ อันนี้ผมเล่นมานานแล้วนะครับ เคยเล่นตั้งแต่สมัยอยู่ ตอนม.1 ม.2 ม.1 ป.6 ม.1 นะครับ เล่นมายุคแรกๆของผมนะครับก็เป็นเกม ปลูกผักธรรมดาที่แสนจะเรียบง่ายนะครับ นี่ก็ซื้อลูกวัว วางที่ ก็จะมีรถ แล้วก็ให้อาหารวัว ตามสบายเลยตามสไตล์ นี่ก็เก็บนม นี่ก็ปลูกข้าวใส่มะเขือเทศ แต่ ผมอยากจะเล่นเฮดีมากกว่านะครับ มัน สมจริงนี่ก็ร้านขายของ ตอนนี้ผมเล่นมาพร้อมๆกับเกมเฮดี นี่โฆษณาเข้าบ่อยเกินนะ เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อน เดี๋ยวจะปิดเน็ตก่อนนะครับ มันให้ติดตั้ง Facebook ก็เหมือนกับที่เขาร้องเรียนไปเนาะ ว่า โฆษณาบ่อย นี่ ได้แล้วตอนนี้ฟาร์มเราก็กลับมาสู่เวล 3เหมือนเดิมนะครับ ต้องปิดเน็ตด้วย สมาร์ทโฟนด้วยเหลือเกิน นะ เกมมันเป็นเกมผู้ให้ยี่ห้อเก่าเพิ่งแล้ว แล้วมันมีภารกิจให้ทำตรงข้างๆ แล้วก็ให้เข้ามาแล้วก็ อยู่กลางเมืองตัวหินตัวเมืองถ้ามีภารกิจแล้วก็ แล้วเราก็ปลูกข้าวสาลีใส่ อันนี้ต้องเติมนะฮะซึ่งจะต้องเติม เราจะเคลียร์ภารกิจแล้วเราก็จะซื้อที่ดินนะครับ วงล้อนำโชคนี่ก็อย่าไปสนใจมัน ตอนนี้มาจนถึงช่วงหยดน้ำผึ้งนะครับ นี่ก็รอ นี่ก็ไม่มี หากชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์